สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดล่าสุดนะครับที่ได้รับเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ100 บาทขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับใครที่อยากมีรายได้แบบนี้เนี่ยดูได้ในคลิปฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปกันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยอยู่ที่100 บาทนะครับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับได้รับมาล่าสุดนะครับใครสนใจในการหารายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับไม่มีการเสียเงินในการดาวน์โหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าดาวน์โหลดแบบไหนสมัครอย่างไรตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างเลยนะครับเริ่มจากด้านล่างขวามือนะครับตรงคำว่าฉันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเป็นชื่อบัญชีที่เราใช้ในส่วนของการสมัครนะครับก็จะมีในส่วนของคะแนนให้เราดูนะครับเป็นเงินบาทเท่าไหร่แล้วก็การถอนเงินกดตรงคำว่าไถ่ถอนตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่สมัครครั้งแรกในส่วนของแอปนี้จะมีคำว่าใส่รหัสเชิญตรงนี้ได้เลยการใส่รหัสเชิญนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับสำหรับการใส่รหัสเชิญนะครับก็ให้เราใส่ลงในช่องนี้ได้นะครับจะได้รับอยู่ที่ 40,000 เหรียญทองนะครับจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถทำการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ได้กันนะครับการเชิญเพื่อนไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็ถอนเงินได้ปกติเลยมีรหัสโค้ดของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับไม่ได้จำกัดแล้วก็ไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนั่นเองต่อมานะครับการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูหน้าหลักกันก่อนเลยนะครับเมนูหน้าหลักเนี่ยก็จะเป็นในส่วนช่องทางนะครับในการทำรายได้นะเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับทั้งหมด3เมนูเริ่มจากอันแรกด้านซ้ายบนนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางนะครับในการทำในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมจากการใช้งานทั้งหมดนะครับก็จะมีการดาวน์โหลดห ในส่วนของตัวแอปนะครับในการทำภารกิจเนาะก็ให้เราเนี่ยเลือกดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆที่เราพอจะทำได้แล้วกันในการรับคะแนนเพิ่มนะครับก็สามารถเลือกตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับอันที่2นะครับผมอันที่2เนี่ยก็จะรูปแบบคล้ายๆกับอันที่1เมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจสายเล่นเกมนะครับที่ไม่ชอบการทำแบบสำรวจไม่ชอบการทำแบบสอบถามต่างๆนะครับก็สามารถมาเลือกเกมในการทำภารกิจได้นะครับตรงนี้เลยต่อมาตัวที่3นะครับในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับเราก็กดเข้ามานะครับในการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยก็จะหมุนได้ทั้งหมด10ครั้งแล้วก็กด go นะครับในการหมุนเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับก็คะแนนเนี่ยก็ตามในวงล้อเลยนะครับผมได้รับมาที่600เหรียญทองนะครับสามารถกดรับรางวัลชนะรางวัลคูณ2ได้นะครับผมประมาณนี้ต่อมานะครับก็จะมีเรื่องนิยายให้เราเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นการอ่านนิยายตามเนื้อเรื่องนะครับที่เรากดเข้ามาดูนะครับอันนี้เป็นบทที่1นะครับวิธีการดูคะแนนของเรานะให้เราดูที่ด้านบนขวามือนะครับมันจะมีตัวเหรียญทองอยู่ในการรับคะแนนเราก็สามารถทำการเลื่อนอ่านนิยายตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆได้นะครับพอจบบทหนึ่งนะครับหรือว่าจบเรื่องไปเนี่ยเราจะได้รับคะแนนบวกที่ด้านบนขวามือนะครับแล้วก็ทำการอ่านนิยายตรงนี้ไปเรื่อยๆในการรับคะแนนเพิ่มได้นะครับประมาณนี้สำหรับช่องทางแรกนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่2นะครับในส่วนของนวนิยายนะครับก็จะอยู่ในหน้าหลักอันเดียวกันนะก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับข้ามมาที่เมนูที่3เลยนะครับในส่วนของเมนูที่3ตอนนี้นะครับผมก็จะเริ่มตรงคำว่าชวนเพื่อนด้านบนนะครับมันจะมีคำว่าชวนเพื่อนเนาะแล้วก็มีงานนะครับแล้วก็เป็น600เหรียญทองนะครับคลิกที่นี่เพื่อส่งคำเชิญนะครับเราสามารถกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยนำไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับสามารถทำต่อได้ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอยากจะถอนเงินเร็วขึ้นเนี่ยก็สามารถคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยตามช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีกล่องสมบัตินะที่เราสามารถกดรับรางวัลฟรี600เหรียญทองได้กดยืนยันได้เลยมันก็จะเด้งเข้าไปในส่วนของการเชิญเพื่อนต่อนะครับอันนี้คือการกดรับคะแนนฟรีต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวงานนะครับงานเนี่ยก็จะมีในส่วนของสวัสดิการนะครับวันนี้นะครับคะแนนคงเหลือ 2.3M นะครับเป็นคะแนนของเรานะแล้วก็จะมีการดูในส่วนของการเช็คอินในแต่ละวัน 1-7 วันเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินในการรับรายได้เพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวเหรียญทองเนาะก็สามารถกดเช็คอินต่อได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ2ตัวนะที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่หัวข้อแรกๆเลยนะครับในการเข้าไปดาวน์โหลดเกมทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีงานประจำในการทำภารกิจรับคะแนนเพิ่มนะครับก็สามารถกดเข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนทองเพิ่มได้เลยต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการถอนเงินกันบ้างนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็กดตรงคำว่าไถ่ถอนได้เลยสำหรับการถอนเงินนะครับก็จะมีในส่วนของ True Money Wallet นะครับค่าโทรศัพท์แล้วก็ PayPal เนาะสำหรับ True Money Wallet นะครับอยากจะให้ทุกคนดูคะแนนของตัวเองเป็นหลักนะว่าตรงคะแนนของเราเนี่ยเป็นเงินกี่บาทไทยนะครับจากคะแนนที่เรามีผมมีอยู่ที่ 77 บาทจุด32 สตางค์นะครับในการถอนเงินเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 500 บาทนะครับผมก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงิน มีคะแนนหรือว่ามียอดเงินครบตามจำนวนเนี่ยเราก็สามารถแลกเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet ได้เลย อันนี้เขาไม่ได้จำกัดนะครับในส่วนของการทำนะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนได้นะครับสำหรับค่าโทรศัพท์นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเติมเงินนะครับเข้าในส่วนของซิมมือถือของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้อัปเดตใหม่นะในส่วนของตัว PayPal นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทาง True Money Wallet เนาะในการแลกเปลี่ยนแล้วก็แลกได้เลยนะครับสำหรับการจ่ายเงินนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนี่คือหลักฐานการถอนเงินทั้งหมดนะสำหรับ True Money Wallet ก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ